Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้วันเสาร์เนาะถ้าฟังตรงวันก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับ วันนี้จะมาเริ่มหนังสือเล่มใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าพอดูชื่อหนังสือปุ๊บ อยากอ่านเลย ชื่อภาษาไทยก่อนหนังสือแปลนะ ชื่อภาษาไทย ไม่มีทุนช่วยก็รวยได้นะครับชื่อภาษาอังกฤษคือ How to be a Capitalist without any capital นะครับ คนเขียนคือคุณนาธานลัตกาแล้วก็คนแปลคือคุณสรันน่วมจริต ก็เช่นเคยนะ เวลาเราขึ้นหนังสือเล่มใหม่ ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าผมไปเจอหนังสือเล่มนี้ได้ยังไง ต้องบอกว่ามาจากสำนักพิมพ์ Live Rich ของโค้ชหนุ่มนะครับ จักรพงษ์เมษพันธ์ซึ่งผมก็เป็นแฟนคลับ แล้วก็ติดตามโค้ชหนุ่มมาตลอด โค้ชหนุ่มก็จะพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับการจัดการการเงินส่วนบุคคลอะไรเงี้ย ไปติดตามได้นะครับ จริงๆเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆ แล้ววันก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้ละ อันนี้ต้องขอไปว่าเหมือนกับน้องชายผมเนี่ยให้ผมหาซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่งของสำนักพิมพ์ Live Rich เนี่ยจำไม่ได้ว่าเล่มไหน แต่เข้าไป search นี่ไปเจอหลายเล่มเลย แล้วก็ไปกว้านซื้อมาเป็นเกือบ 10 เล่มเลยครับ และเล่มนี้เป็น 1 เล่มที่ซื้อมา เพราะว่ามันตรงกับคอนเซปต์ของผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับ ถ้าใครจำคอนเซปต์ไม่ได้ผมพูดเร็วๆอีกรอบหนึ่งที่ผมใช้ตัวย่อว่า PALMS P L PALMS นะครับ P คือทำในสิ่งที่เรามี passion P คือตัว passion คือความชอบ A คือ ability นะครับทำในสิ่งที่เรามีความสามารถนะครับ L คือ low investment ทำในสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนเยอะ ซึ่งมันเป็นธีมของหนังสือเล่มนี้นะครับ M คือทำในสิ่งที่มันทำ money ให้เราได้ทำเงินให้เราได้ แล้วก็ S คือทำในสิ่งที่มัน scale ได้ง่าย scale ก็คือขยายได้ง่ายนะครับ ก็วันนี้มันตรงกับตัว L นะ ไม่มีทุนช่วยก็รวยได้ หลายคนเนี่ยพอบอกว่า เฮ้ย อยากจะรวยก็จะมีคำข้อขัดข้องข้อหนึ่งประจำก็ผมมันไม่มีเงินนี่ ผมจะไปรวยได้ยังไง ผมอาจารย์บอกให้ไปซื้อหุ้นปันผล ผมไม่ซื้ออยู่ 200 บาท ผมจะไปทำหุ้นปันผลมันจะได้สักกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับ บอกให้ลงทุนในคอนโด ผมไปอ่านมาแล้ว มันต้องจ่ายเงินนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด มันก็เลยทำให้ get stuck get stuck ก็คือเดินไปไหนไม่ได้เลย เพราะด้วยคำว่าเราไม่มีตังค์พูดแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าการมีหรือไม่มีเงินไม่ส่งผลนะ มันส่งผลครับ คนมีเงินเยอะเนี่ย โอกาสที่มันจะเอาไปลงทุน โอกาสที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันก็เยอะกว่าคนมีเงินน้อยอยู่แล้ว เรามีเงิน0บาท กับอีกคนนึงมีเงิน100ล้านเนี่ยอีกคนมีเงิน100ล้านเนี่ยมันต่อกลายเป็น200ล้าน300ล้านง่ายกว่าคนที่มีเงิน0บาท จะกลายเป็น100ล้านอันนี้ชัวร์นะแต่ เราแก้อะไรไม่ได้เนี่ยครับมันอดีตมาแล้วเราอาจจะเกิดมาจนหรือแล้วแต่แหละแต่ตอนนี้เรามีเงินน้อยมากอ่ะ เราจะทำยังไงมากกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะ เอามารีวิวนะครับว่าไม่มีทุนช่วยก็รวยได้เนี่ยเขาทำประมาณไหน เขาเริ่มต้นจากการเล่าส่วนตัวให้เขาฟังนะว่าไม่ใช่ว่าไอ้คนเขียนบอกว่าไม่มีทุนช่วยก็รวยได้เนี่ยจริงๆเป็นลูกบิลเกตอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเขียนอย่างนี้เราก็คงด่าใช่ไหมบอกแหม ไอ้ที่รวยมาอยู่ก็รวยเพราะว่าพ่ออยู่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกไม่ใช่ลองดูโปรไฟล์เขานะ หนึ่งคือเขาเรียนไม่จบมหาวิทยาลัยอันนี้ ผมไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นทุกคนต้องไปลาออกจากมหาวิทยาลัยไม่ใช่นะแต่กำลังบอกว่าเขาเริ่มจากต้นทุนที่ต่ำกว่าหลายคนด้วยซ้ำเรียนจบไปดีครับแต่นี่คือคนเขียนเขาเรียนไม่จบนะ เขาเริ่มก่อตั้งบริษัทแรกในหอพักของมหาลัย Virginia Tech ตอนอายุ 20 ปี เขาก็เรียนมหาลัยดีนะ Virginia Tech เป็นมหาลัยที่ดังระดับหนึ่งเลยนะ ภายใน 4 ปีเขาจ้างพนักงาน 40 คนทำยอดขาย 5 ล้านเหรียญและบริษัทมีมูลค่าอยู่ที่ 10.5 ล้านเหรียญคือเรียกว่าประสบความสำเร็จอะโมเดลเขาคือทำตอนเรียนด้วยซ้ำ จริงๆมันก็คล้ายๆมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือบิลเกตนะที่เขาเรียนอยู่แล้วเขาไปทำธุรกิจอารมณ์แบบนั้นแต่เขาไม่ได้ดังขนาดบิลเกตหรือมาร์คซักเกอร์เบิร์กแค่นั้นเองแต่เขาก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับ มีคนงาน 40 คนยอดขาย 5 ล้านเหรียญคูณไปนะ5 ล้านเหรียญตอนนี้ 35 บาทแล้วด้วยนะเอาตีว่า 30 บาทก็ 150 ล้านอ่ะก็ไม่น้อยนะครับบริษัทมีมูลค่า 10.5 ล้านเหรียญก็ 350 ล้าน ก็ รวยเลยแหละนะครับ เขาเล่าให้ฟังอีกบอกว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอในการซื้อบริษัทราคา 6.5 ล้านเหรียญตอนอายุ 22 22 นี่มีคนมาขอซื้อบริษัทเขาต่อแล้วนะ เขาไม่มีเรซูเม่ไม่เคยทำไปไม่เคยสมัครงานที่อื่นนะว่าง่ายๆ เขาซื้ออสังหาริมทรัพย์หลังแรกด้วยตัวเองอายุ 24 24 ทำแล้ว ซื้อบริษัทแห่งแรกตอนอายุ 26 นะครับ ปัจจุบันอายุยังไม่ถึง 30 นะครับ คนเขียน 29 มีบริษัทของตัวเองดำเนินธุรกิจซื้อและขายบริษัทต่างๆ เขาใช้ format ในการทำนี่แหละ รูปแบบข้อมูลเป็นแรงผลักดันในการตัดสินใจอ่ะดูน่าสนใจขึ้นนะ ว่าเอ้ยไอ้นี่มันเป็นเด็กนักศึกษายังทำได้เลยนี่หว่า ผมก็ไม่ได้บอกว่าเราจะทำได้แบบเขา 100%หรอกอ่านหนังสือเล่มนี้แต่ว่ามันได้ไอเดียสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุด เขามีกฎ 4 ข้อนะในหนังสือเล่มนี้เขามีกฎอยู่ 4 ข้อที่น่าสนใจ อันนี้ผมออกตัวก่อนว่า ไม่ได้มีอะไรถูกอะไรผิด บางคนบอกอุ๊ยไม่ได้ทำแบบนี้แปลว่าเราจะไม่รวยหรือเปล่าไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเขาเอาสิ่งที่เขาทำแล้วสำเร็จมาเล่าให้ฟัง อย่างที่ผมบอกอยู่เกือบทุกตอนเลยนะครับ ว่าเวลาเราอ่านหนังสือประเภทนี้เราต้องศึกษานะครับ ไม่ได้แปลว่าเราทำตามแบบเขาแล้วมันจะสำเร็จแบบเขา เพราะว่าบริบท คำว่าบริบทคือ context สิ่งแวดล้อมที่เขาเจอ มันอาจจะไม่เหมือนเรา ยกตัวอย่างเช่นประเทศเขาอยู่ที่ประเทศอเมริกาเราอยู่ที่ประเทศไทย แต่ผมก็ไม่อยากจะเอาข้อนี้เป็นข้ออ้างว่าอ๋อถ้างั้นมันรวยได้ผมอยู่อเมริกานี่งั้นเราไม่ทำเลย ก็อย่าไปปิดกั้นความคิดเห็นแบบนั้น ฟังคิดแล้วลองมาปรับใช้ มากฎข้อที่ 1เขาบอกว่าอย่าโฟกัสเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันเนี้ยเราเคยได้ยินอยู่ตลอดใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณทำอะไรคุณต้องทำเรื่องเดียวถ้าทำให้ได้ดีที่สุด เขาบอกแม้กระทั่งเราเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ต้องเรียนวิชาเดียว วิชาเอกวิชาเดียวนะครับ แต่สำหรับผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าโฟกัสสิ่งเดียวมัน high risk high return คือถ้ามันพังมันจะพังเลย แน่นอนถ้ารวยมันก็จะรวยเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่า อย่าไปทำในลักษณะแบบนี้ เขายกตัวอย่างเหมือนกับสร้างสะพานน่ะมันจะต้องมี safety factor เช่นสะพานแขวนเนี่ยไม่ใช่ว่าสายเคเบิลอันนึงขาดแล้วสะพานต้องถล่มเลย เขาจะมีสายเคเบิลสำรองอีก 7 สายอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสร้างความมั่งคั่งเนี่ยแล้วเราเลือกรายได้ของเราเพียงทางเดียวเท่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสพังได้เลย ถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ดีรัฐบาลออกกฎหมายบางอย่างมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าไปโฟกัสสิ่งเดียว แต่เขาก็ไม่ได้พูดว่าเฮ้ยคุณจะต้องทำทั้งหมด 500 สิ่งไม่ใช่นะครับสำหรับเขาเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะมีโปรเจกต์ใหม่ประมาณ 3 โปรเจกต์นะครับ โดยที่ไม่ใช่มันจะไม่กินเวลาเขาด้วยนะครับ เพราะว่าคนบางคนก็บอกว่าโอ้มันไม่มีเวลาทำเขาก็มีวิธีนะครับ นี่คือกฎข้อที่1นะอย่าโฟกัสเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กฎข้อที่ 2 คือเลียนแบบคู่แข่งของคุณ บางคนนี่ต้องแบบมานั่งคิดสิ่งที่ใหม่ที่สุดในโลก จะต้องนั่งคิดสิ่งที่คนอื่นไม่เคยทำเขาบอกว่าไม่จำเป็นครับ คุณไม่ต้องมีไอเดียของคุณเองก็ได้นะครับ คุณอาจจะไปศึกษาคนที่เขาทำแล้ว work เหตุผลเพราะว่าถ้าเราจะต้องเริ่มวิธีใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยเขาบอกเราต้องจ่ายค่าความผิดพลาดทั้งหมดด้วยตัวเราเอง เขาจะทำไปเพื่ออะไรครับ เพราะนั้นวิธีที่เราทำให้เรารวยเนี่ยคือการเลียนแบบคนอื่น เลียนแบบไม่ใช่ไปก๊อปปี้ไอ้พวกของที่มีลิขสิทธิ์เอามาใช้นะไม่ใช่เลียนแบบแบบนั้นนะครับ เลียนแบบดูวิธีการทำธุรกิจ ดูอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนนั้นทำวิธีนี้แล้ว work สมมุติว่าเขาอยู่ดีๆ คุณไปเห็นคนทำคอร์สออนไลน์แล้ว work คุณอาจจะมีเก็บปิ๊งไอเดียทำคอร์สออนไลน์บ้างก็ได้ ไม่ใช่ว่าไปเนื้อหาไปก๊อปคอร์สออนไลน์เข้ามาขายนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะ เพราะฉะนั้นเลียนแบบได้แล้วมันไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง กฎข้อที่3เนี่ยเขาบอกเลิกตั้งเป้าหมายครับอันนี้แปลกไหมนะครับ คือเขาบอกว่าสมมติเราตั้งเป้าหมายว่าเนี่ยฉันจะต้องมีเงิน 500,000 เขาบอกว่าพอเราทำได้แล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ มันก็จะน่าเบื่อไม่มีอะไรทำแล้วนะครับเขาบอกว่าเราจะต้องคือจริงๆคำว่าตั้งไม่ใช่ตั้งเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเป้าหมายเลยนะ แต่ว่าเราต้องลุกขึ้นมาทุกวันน่ะโดยเรารู้ว่าเราอยากที่จะ จะทำอะไรอะนะครับเขาเปรียบเสมือนบอกว่าให้เราไปสร้างไก่ที่ไข่ออกมาเป็นห่านสิห่านทองคำห่านทองคำคือเครื่องจักรผลิตเงินครับ ที่เราตื่นขึ้นมาแล้วไอ้ห่านทองคำเนี่ยก็จะผลิตทองคำให้เราทุกวัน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  แบบนั้นจะดีกว่าทำเป็นแบบช็อตเล็กๆช็อตเดียวเป็นโปรเจกต์เดียวทำได้ 500,000 แล้วหยุดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าต้องผลิตให้ได้แบบนี้ทุกวันนะครับ และกฎข้อที่4นะขายพลั่วให้กับคนงานเหมืองทอง กฎข้อนี้น่าสนใจนะครับ คือ เขาพูดถึงช่วงยุคตื่นทอง อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ยุคตื่นทองเนี่ยคนก็จะแห่ไปที่แคลิฟอร์เนีย เพราะว่าเชื่อว่ามันมีทองอยู่ที่แคลิฟอร์เนียสูงเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะไปขุดทองกันใหญ่เลย ก็จะมีคนโชคดีแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นนะครับที่เจอทองแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาจริงๆ ส่วนที่เหลือเนี่ยคือขุดฟรี เขาบอกว่าแต่มันมีคนรวยประเภทหนึ่งที่มันไม่ได้ไปขุดทอง แต่มันขายพลั่วให้คนคนขุด คุณกำลังฮิตกันใช่ไหมอยากรวยกันใช่ไหมขายพลั่วทุกคนซื้อพลั่วเขาครับเขาเลยกลายเป็นคนร่ำรวยเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์แบบนี้เนี่ย คือคุณลองดูว่าใครที่เขาชอบทำอะไรเทรนด์มันมายังไง แล้วคุณเป็นคนสนับสนุนคนกลุ่มนั้น คิดแบบนี้ผมพูดต่อนะ ที่ PayPal รู้จัก PayPal ใช่ไหมครับ ระบบการจ่ายเงินเนี่ยมันเกิดมาได้เนี่ยมันใช้โมเดลเนี้ย คือ PayPal เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยซื้อกับคนขายเนี่ยมั่นใจได้ว่าไม่ถูกโกง เพราะมันเหมือนคล้ายๆเป็นธนาคารตัวกลาง แต่ถามว่าคนจะไปรู้จัก PayPal ได้ยังไง วิธีการคือเขารู้ว่าคนมันไปตอนนั้นเว็บไซต์ที่ฮิตมากๆเว็บไซต์หนึ่งของโลกก็คือ eBay ที่มันมีการ ประมูลของกัน แล้วเวลาเราประมูลแล้วเนี่ยเรามี pain ว่าเฮ้ย แกหลอกฉันเปล่าวะ สมมุติผมไปประมูลเสื้อบอลมาได้ตัวหนึ่งเนี่ยไอ้คนขายเนี่ยมันหลอกหรือเปล่า ถ้า มันให้ผมโอนเงินไปก่อนแล้วผมโอนแล้วมันเงียบล่ะ ใช่ปะ ในขณะเดียวกันไอ้คนขายมันก็กลัวผมอีกว่าไอ้นี่นี่แบบว่า หลอกเราหรือเปล่า ถ้าเราส่งเสื้อบอลมาให้แล้วมันไม่จ่ายเงินล่ะ ต่างคนต่างเกี่ยงไง ผมจ่ายไปก่อนผมก็กลัวโดนโกง ไอ้นั่นส่งของมาก่อนก็กลัวโดนโกง PayPal มันเห็น pain อันเนี้ยแล้ว eBay คนไปประมูลกันเยอะมากมาบอกเฮ้ย ใช้ PayPal ไหม ไปติดต่อกับ eBay เลย บอกว่าให้มีระบบการรับจ่ายเงินแบบนี้ช่วย eBay ทำให้ eBay win-win eBay ก็มีคนสนใจมาประมูลมากขึ้น เพราะว่าคราวนี้secure ละ คราวนี้ปลอดภัยละ เนี่ยคือ PayPal ไม่ได้ไปทำ eBay ทำเว็บแข่งกับ eBay ไงเขาขายพลั่วไงพลั่วในที่นี้ก็คือระบบการจ่ายเงินไงให้กับคนที่คิดเข้ามาใน eBay เพราะนั้น eBay ยิ่งโตเท่าไหร่ ไอ้ PayPal ก็ยิ่งโตเท่านั้น ไม่ต้องเหนื่อยเลย eBay โฆษณาเอาไปดิทำยังไงให้คนเข้าเว็บ eBay พอเข้าเว็บ eBay พอมีการประมูลปุ๊บ PayPal ได้ PayPal ได้ นี่คือการขายพลั่วให้กับคนขุดทองนะครับ ก็เป็นคอนเซปที่น่าสนใจ เขาก็บอกว่าเขาผ่านกระบวนการมาแล้วนะเขาเริ่มจากศูนย์ ไม่มีทุนเริ่มต้น ไม่มีเงินสนับสนุนจากคุณยาย ไม่มีคู่สมรสรายได้สูง ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากกลยุทธ์ 4 ข้อที่เมื่อกี้พูดเนี่ยเขาบอกเขาทำเงินได้ 10,000 เหรียญ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ก็ไม่ได้น้อยหมื่นเหรียญก็ 350,000 แล้วเขาก็ค่อยเริ่มระดมการลงทุนตอนอายุ 21 แล้วสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็มีเงินที่จะใช้จ่ายไปท่องเที่ยวไปดื่มมอคค่าทุกเช้า ซื้อชุดหรูอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้พออันนี้เป็นแค่ introduction นะครับ ในหนังสือเขาก็เริ่มทีละกฎเลย กฎข้อที่1นะอย่าโฟกัสแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ เขาก็จะมี กฎอันนึงที่เขาใช้เขาเรียกว่าการโฟกัส 3 อย่างนะครับเขาบอกว่า คุณต้องตามหาโอกาสใหม่ๆ 3 อย่างในเวลาเดียวกันเสมอ ซึ่งบางคนบอกว่าไม่มีเวลาแค่โปรเจกต์เดียวก็ไม่ไหวแล้ว เขามีกฎอีกอันนึงนะครับเขาบอกว่า ตอนเริ่มกิจการเนี่ยคุณต้องจัดการให้มันขับเคลื่อนไปได้ด้วยตัวเอง โดยใช้เวลาดูแลนะเพียง 1 หรือ 2 ชั่วโมงต่อเดือน นะครับ ซึ่งเขาทำเป็นระบบอัตโนมัติอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดโปรเจกต์นี้จบ แปลว่ามันจะทำเงินไหลเข้ามาจะมากจะน้อยไม่เป็นไรนะทำเงินไหลเข้ามาแล้วเขาก็จะไปหา ของใหม่อีกให้มันเติมเต็ม 3 โปรเจกต์ คือผมให้ไอเดียแบบนี้ มันเหมือนเป็น 3 โปรเจกต์ที่ เขาไม่ต้องเอาแรงไปแลก เขาเป็นระบบนึกไม่ออกนึกแบบนี้ก็ได้ฮะสมมุติว่าผมลงทุนไปซื้อซอฟต์แวร์มาตัวหนึ่งที่มีลูกค้าอยู่แล้ว ในราคาที่ถูกมาก บางคนบอกอ่ะงั้นต้องจ่ายเงิน ผมก็บอกว่ามันต้องเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการนะในการที่อาจจะมาช่วยกัน ลงทุนหรือแลกเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าเอาเป็นว่าพอคุณมีซอฟต์แวร์ตัวนี้ คุณไม่ต้องไปดูแลอะไรมันอีกเพราะมันมีทีมงานอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะทำเงินให้คุณตลอดเวลาโปรเจกต์นั้นก็จะจบ คุณก็ไปเริ่มหา 3 โปรเจกต์ใหม่ มันคล้ายๆห่านทองคำที่เคยเล่าให้ฟัง มาถึงกฎข้อที่ 2 คือเลียนแบบคู่แข่ง เขาบอกคุณไปดูได้เลย ในพวกแบบ บริการที่เป็นเว็บฟรีแลนซ์น่ะเขามีใครทำอะไรกันอยู่บ้างอะไรเป็นที่นิยม คนเข้ามาใช้บริการกันเยอะ อันนั้นเป็นไอเดียที่ดีนะครับ หรือคุณไปดูใน Kickstarter Indiegogo รู้จักไหมครับ Kickstarter Indiegogo เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเว็บไซต์ที่มันรวม สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ย คุณไปดูได้นะ ยกเว้นว่าอย่าไป Copy ถ้าเกิดเขามีลิขสิทธิ์หรือเขามีสิทธิบัตร คุณไปลอกมา 100%ไม่ได้ แต่คุณเห็นไอเดียได้ว่า เฮ้ย เรื่องนี้กำลังดี เรื่องนี้เขากำลังฮิตนะครับ แล้วคุณก็เอามาเป็นไอเดียที่คุณจะมาทำกฎข้อที่ 3เขาบอกว่าเลิกตั้งเป้าหมายเนี่ยเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่า ไม่ต้องมีเลยอะไรเงี้ยนะครับพอยของเขาคือเขาบอกจะเริ่มทำเรื่องใหญ่เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนก็ได้นะครับเขาอันแรกเขาก็ทำเงินได้ครั้งแรกนะ700 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกเป้าจะต้องมี อะไรนะรายได้เท่านั้นเท่านี้ ประเด็นเขาคืออย่างนี้ คือคุณค่อยๆเริ่มเล็กๆ สร้างระบบที่มันสร้างเงินให้คุณได้อัตโนมัติ ค่อยๆเริ่มทีละ 500 700 อย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วระบบมันจะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น แล้วคุณก็ไปหาสิ่งแบบนี้มาเป็นมาเสริมมาเสริมมาเสริม มันจะทำเงินให้คุณมากขึ้นเรื่อยๆครับ คนบอกก็มันทำไม่ทัน เขาแนะนำเลย outsource ก็ได้นะ พอระบบมันเริ่มทำเงินขึ้นมาหลายปุ๊บเนี่ย คุณก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปจ้างคนอื่น outsource หลาย ๆ เรื่องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไปผูกกับตัวคุณเอง ซึ่งใน PALM อ่ะ PALMS ที่ผมเริ่มต้นน่ะตัว A ตัวนี้คือตัว S เลยแหละนะครับ ตัว S คือ scalability นะ เราไม่จำเป็นต้องทำเองทุกเรื่องก็ได้อ่ะผมยกตัวอย่างสำหรับเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำพอดแคสต์เขาเป็น podcaster เหมือนผมเลยนะครับเขาบอกว่าเขาทำรายได้ได้ 7 หลักเลยนะ เออเนี่ยคือระบบที่เขาสร้างขึ้นมา แต่ถามว่าเขาทำเองคนเดียวหรือเปล่าเปล่า ซึ่งอันนี้บอกเอาแล้วอาจารย์ทำคนเดียวเพราะว่ามันคนละเป้าหมายกันไงผมอาจจะทำเพื่อความมันความสนุก แต่เขาทำเพื่อรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเขา outsource เขาให้คนมาช่วยอ่ะผมยกตัวอย่างให้ อย่างพอดแคสต์ตอนนี้ผมเล่าให้ฟัง แต่ผมไม่ได้ทำเป็นระบบการสร้างรายได้ 100%อย่างเงี้ยนะ ถ้าผมต้องการจะสร้างรายได้เนี่ยผมก็อาจจะมีทีมเข้ามานะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็บอกรับโฆษณา ก็มีหลายคนนะครับที่ต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดต่อเข้ามาอยากให้ทำนู่นทำนี้ ซึ่งปัจจุบันผมก็ไม่ได้รับทำเพราะเหตุผลเพราะว่า 1 คือผมทำเพื่อความสนุกของผมด้วย 2 คือถ้าจะให้ทำจริงผมก็ไม่มีเวลานะไปตัดต่อวิดีโอไปทำให้คลิปเสียงมันดีมันเลิศหรูตอบโจทย์ลูกค้าอะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่ธุรกิจขนาดนั้น แต่ถ้าอยากทำผมตั้งทีมขึ้นมาปุ๊บรับมาเลยครับ แล้วผมก็sub contract ต่อให้ทีมผมไปจัดทำผมก็อัดเสียงของผมอย่างเดียวจบ ผมโยนทุกอย่างไปตู้มแค่นี้ก็มีรายได้ละถามว่าผมเหนื่อยขึ้นไหมผมก็ยังอัดเสียงเหมือนเดิม ผมแค่ตอนแรกผมต้อง get together ว่าผมจะมีทีมทำตัดต่อวิดีโอยังไงแบบไหนแค่นั้นเอง แล้วถ้ายังไม่มีเงินจ้างเป็นแบบ full time employee แปลว่าเป็นพนักงานที่ทำงาน full time ผมก็outsource ไปครั้งๆก็ได้ ผมเชื่อว่ามีคนรับทำอยู่แล้ว เข้าไปดูsearch ไปเปิดไปโพสใน Facebook ก็น่าจะมีคนสนใจ อย่างนี้ก็ได้นะ ผมก็ได้รายได้ขึ้นมาได้ มาถึงกฎข้อที่ 4 ลงรายละเอียดนะครับ ขายพลั่วให้กับคนขุดทอง เอ๊ะ เราจะรู้ได้ไงที่ผมยกตัวอย่างไอ้อะไรนะ PayPal กับ eBay ใช่ไหมเขาบอกว่าลองดูครับอ่ะอย่างเช่นลองไปดูสินค้ายอดนิยม เราลองดูว่ามันมีอุปกรณ์เสริมอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ iPhone รุ่นนี้กำลังขายดี เฮ้ยทำเคส iPhone รุ่นนี้ขายไหม ซึ่งมีคนทำเต็มเลยนะ นี่ผมแค่ยกตัวอย่าง ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรแล้วมันต้องการอุปกรณ์เสริมอะไรนะครับ หรืออ่านหัวข้อข่าวทุกเช้า ลองไปดูครับ ตอนนี้เขากำลังโอ้สินค้านี้กำลังดังกำลังเด่น หรือมองไปดูตลาดอื่นๆด้วยนะครับ เราทำผู้ประกอบการวันหยุดอยู่ในตลาดนี้ลองดูได้ว่าเอออันนี้มันไปตลาดอื่นได้มั้งไหม หรือเข้าไปเรียนไอ้พวกแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ได้หลักสูตรที่กำลังมาแรงอะ่ะ ตอนนี้คริปโตมาแรงเราทำอะไรที่ได้เกี่ยวข้องกับคริปโตหรือเปล่า โดยที่เราไม่ได้ไปเทรดเองอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปดูพวกอินฟลูเอนเซอร์ครับ เขาทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้เขากำลังไปทำเรื่องอะไรนะครับหรืออีกอันนึงที่เมื่อกี้พูดไปแล้วไปดูแคมเปญใน Kickstarter หรือ Indiegogo ที่เขาเอาไอเดียใหม่ๆมาระดมทุนน่ะ Kickstarter เนี่ยใครเคยเข้าไปไหมครับ เขาจะแบบ เอ้ยมีไอเดียเนี้ย ใครสนใจเราจะระดมทุน 1 ล้านเหรียญ ถ้าครบ 1 ล้าน คนก็จ่ายบัตรเครดิตไปก่อนนะ ถ้ามันครบปุ๊บ ใครลง 50 เหรียญจะได้รับ คือเหมือนขายสินค้าล่วงหน้าคล้ายๆแบบนั้นนะจะได้รับของอันนี้100เหรียญจะได้รับอันนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ถึง 1 ล้านเขาก็คืนเงินให้กับคนระดมทุนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหม่ด้วยนะ เรื่องที่เคยทำเงินในอดีตเนี่ยคุณลองไปนั่งดูก็ได้นะว่าอะไรที่มันเคยประสบความสำเร็จมากๆในอดีต แล้วมันอาจจะ drop ลงไปแล้วเนี่ยเอามา ใช้กับปัจจุบันได้มั้งไหม ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียเด็ดๆ หลายๆ อย่างนะผมยังเคยคิดเลยนะ ตอนเด็กๆนะ อันนี้เล่าให้ฟัง ผมฮิตพวกเล่นสติกเกอร์ มีใครชอบเล่นไหมถ้าอายุใกล้ๆเคียงกับผมก็อาจจะชอบนะ เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมองสติกเกอร์สักเท่าไหร่ เออ เราอาจจะทำสติกเกอร์อะไรเจ๋งๆ ก็ได้นะ เผื่อเป็นไอเดียนะครับ อ่ะ วันนี้คงประมาณนี้ก่อนนะ ยังไม่จบ ชื่อหนังสือถ้าใครอดไม่ได้แล้วไม่รอหรอกอาทิตย์ละครั้งอาจารย์ ผมจะไปซื้อแล้ว ไม่มีทุนช่วยก็รวยได้ แปลมาจากหนังสือที่ชื่อว่า How to be a Capitalist Without Any Capital นะครับ คนเขียนคือคุณนาธานลัตกา แล้วก็คนแปลคือคุณสรันน่วมจริต หนังสือนี้ผมซื้อจากสำนักพิมพ์ Live Rich นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในส่วนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.